จะปาเอฟซีไปเก็บยอดผักกระถินเจ้า ปะท้อ ถนนหนตางบ้านเฮานี่เหมือนบ่าเก่าแต๊ๆ นะเจ้า เอฟซี นี่ ผักกระถิน ผักกระถิน เอากับต๋ำส้ม เอากับขนมเส้น เอากับน้ำพริกป๋า นี่ ผ่อตังปู๊นนะ ปะโต้ ตังปู๊นนี่ต้นสูงนะเจ้าเนาะ นี่ต้นสูงนี่ แวดคลองเหมือง แวดหนตางเจ้า เอฟซี เหมาะขนาดนะเจ้าเนาะ หนตางแบบสมัยบ่าเก่านะเจ้า นี่ต้นผักกระถินตังนั้นนะเจ้าเนาะ ปลูกไว้ขอบฮั้วขอบฮาว ขอบบ้านขอบจอง มาเถิงดอนนี่ละ ดอนผักกระถินนี่ละเจ้า เอฟซี ผ่อนี่ลอ ปัดโท ธัมโม สังโฆ ผ่อนี่ลอเจ้า เอฟซี ใผอยากกิ๋นพ่องเจ้า อยากได้พ่องเจ้า ยอดผักกระถินเจ้า ผักกระถินเมืองเน่อ นี่นะ ผ่อนี่ลอ ยอดตุ้ยๆ ตุ๊ๆ ให้เจ้านะ อันนี้ตอมัน นี่ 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 ตอมัน แล้วมันป่งออกมาใหม่เจ้า ทิพวรรณ จันทร์สวยจะเก็บเอาไปกับน้ำพริกปลาทู แล้วก็เอาไปเก็บกับขนมเส้น กับอะหยังแถม เอฟซี นะเจ้าเนาะ ชอบกิ๋นกั๋นก่อเจ้า นี่ น้ำพริกป๋าแล้วสุดยอด เหมาะขนาดเลย ต๋ำส้ม โอ้โห เหมาะ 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 ก้าหยุ่มนี้นี่ ปะโถ ได้จะเป๋นก๋วยปู๊นเน่อ เอฟซี คนนี้เนาะ เหมาะขนาดนี้ เนี่ย บ่ยกบ่ย้ายบ่คายไปตังใดแล้วมันเหมาะเหียล้ำนะ หวบเอากำอันสี่กำห้า นี่ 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 อื้อหือ โอ้ โห โอ้โห ใผมักเอากับอะหยังพ่องเจ้า นอกจากกับต๋ำส้ม กับน้ำพริกป๋า น้ำพริกอ่อง นี่ นี่ ปอละ อันนี้เอาไว้หื้อลุง ถ้าทีมมาทำคลิปแล้วก็มากับ เก็บไปกับต๋ำส้ม แต่ทิพวรรณ จันทร์สวยจะเอาไปกับน้ำพริกป๋าก่อนนะเจ้า เอฟซี ว่าเอาไปกับอะหยังพ่อง นี่ เอาไปกับอะหยังดีเจ้า เนี่ย เหมาะขนาด สุดยอดเลย สุดท้ายเราก็ได้อาหารของกิ๋นเมืองเมืองเหนือของเฮา นี่ โอเค ขอบคุณเจ้า เอฟซี เหมาะขนาด